ในคลิปนี้นะครับผมจะสอนวิธีการนะครับนำ ภูมิประเทศ3มิตินะครับเข้ามา จาก geolocation นะครับเครื่องมือ geolocation ซึ่งเป็นการดึงนะครับภูมิประเทศที่มีอยู่จริงนะครับซึ่งเป็น open source นะครับ ความละเอียดมันอาจจะไม่สูงมากนะครับแต่ถ้าเป็นงานขนาดใหญ่เนี่ยปกติผมก็จะใช้ตัวนี้แหละในการทำงานเบื้องต้นนะครับก็ค่อนข้างใช้งานได้ดียอมรับ error ได้นะครับเพราะว่าในงานขนาดใหญ่อาจจะ200ไร่100ไร่อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นงานขนาดเล็กนะครับแนะนำว่าต้องดึงข้อมูล survey จริงๆซึ่งในชุดซีรีส์นี้เดี๋ยวผมจะสอนอยู่แล้วนะครับในตอนท้ายๆนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ไปที่คำสั่งไฟล์ geolocation geo คือโลกนะ location คือตำแหน่งนะครับ add location จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์ตำแหน่ง นะครับก็เดี๋ยวตอนท้ายๆจะสอนวิธีการดึงข้อมูล latitude longitude นะครับแล้วก็การแปลงต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเอาง่ายๆก่อนแล้วกัน นะครับเอาที่จุดที่มีมอเตอร์เวย์นะครับ วังน้อยโคราชผ่าน ตำแหน่งนี้ออฟฟิศผมอยู่ปากช่องนะครับฝั่งมวกเหล็ก นะห่างจากเขาใหญ่ประมาณสัก30โล20โล นะครับอ่ะ มวกเหล็กตรงนี้ และบริเวณนี้ครับก็คือเส้นมอเตอร์เวย์สายใหม่นะที่วิ่งตัด ซึ่งบริเวณนี้จะมีการตัดผ่านภูเขา เนี่ยครับบริเวณนี้ครับ เนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ ล่าช้ามากนะครับตอนนี้แล้วก็ เสร็จแล้วก็จะมีจุดใหม่ตรงนี้จุดตัดผ่านภูเขาตรงนี้ครับอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับเป็นทำให้งานยังไม่เสร็จตอนนี้นะครับเนี่ยออฟฟิศผมอยู่ใกล้นี่เองออฟฟิศเราอยู่ตรงนี้ นี่ครับ โอเคเนาะ นะครับ ก็ เดี๋ยวไม่ใช่ นี่ตรงนี้ออฟฟิศเราอยู่ตรงนี้ครับ โอเคครับก็ จุดที่จริงๆใกล้มากนะ <laughs> โดนเวนคืนด้วยนะหลายจุดนี้นะโดนเวนคืน โอเคก็เดี๋ยวเราเอาภูเขาลูกไหนดี จริงๆภูเขาลูกนี้มันเสร็จไปแล้วนะมันจอดไปแล้วแต่ตรงนี้คือจุดที่มีข้อพิพาทมั้ง นะไม่แน่ใจนะระหว่างกรมทางหลวงกับ กรมป่าไม้ เอาภูเขาลูกนี้แล้วกันครับผมก็จะเลือกข้อมูลตรงนี้นะ โซนนี้ โอเคกดคำสั่ง select region แล้วผมก็จะดึงข้อมูลบริเวณนี้มาภูเขาลูกนี้มาจุดนี้ โอเค เมื่อได้แล้วนะครับก็เลือกนะ ก็เป็น เลือกให้ดีนะว่าจะเอาแบบไหน ก็ โอ้อันนี้คือ มันต้อง มันใหญ่มากไม่ได้ มันต้องทำหลายไฟล์อ่ะ แต่พอเอาแค่จุดนี้พอได้ไหมโซนนี้เนาะ โซนตัดพอละ โอเค ประมาณนี้ นะครับ แค่นี้พอแล้วนะครับจุดที่มันตัด โอเคกด import ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ข้อมูลก็มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เราสามารถปรับให้เป็น 3D model ได้หลายแบบครับ มาที่คำสั่ง tags ตรงนี้ครับ location terrain ครับ ปิด location snapshot ก่อนก็คือภาพ เปิด location terrain มันก็จะกลายเป็น terrain สามมิติแบบนี้ครับ เนี่ยภูเขาแบบนี้ครับ ซึ่งอีกวิธีนึงนะไปที่หลังไฟล์นะครับ geolocation ตัวนี้ก็ปรับได้ครับ show terrain ไฟล์ geolocation แล้วก็กดนี่ครับ มันก็เหมือนกันละอันเดียวกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มวิธีการ basic ก่อนนะ ในคลิปนี้ผมสอน basic ก่อนนะครับ วิธีการเหมือนเดิมนะครับ เคยสอนแล้วนะ คือเลือกสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ คลิกรัว คลิกขวา make group นะครับ แล้วก็ดึงลงมา ให้ต่ำกว่าตรงนี้นิดนึง จากนั้นก็ copy ขึ้นครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องการนะครับ ระดับให้มันต่างกันเท่าไหร่ ตอนนี้ภูเขานี้ค่อนข้างสูงนะ ผมเอา 10 เมตรก่อนแล้วกัน 10 enter จากนั้นตามด้วย x ครับ x 20 แล้วกัน โอเค มันเกินละ เรียบร้อย ครอบทั้งหมดนะครับ คลิกขวา ออกคำสั่ง intersect face with selection มันก็จะตัดกันครับ เลือกตัวนี้ทั้งหมดครับ แล้วก็คลิกขวา erase เราก็จะได้ข้อมูล contour ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งหยาบไปหน่อย เอาใหม่ undo เอา 5 เมตรพอ 5 คูณ 40 x 40 เรียบร้อย โอเค เลือกทั้งหมดครับ คลิกขวา intersect face with selection นะครับ ก็ได้เลย แบบนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปสอนอีกคลิปหนึ่งเป็นวิธีการแบบใช้ animation ช่วยนะ เอาวิธีนี้ไปก่อน โอเค จากนั้นมาครับ อันนี้มันล็อกอยู่นะ ผมคลิกขวาครับ unlock นะครับ เรียบร้อยละ แต่จริงๆก็ล็อกไว้ก่อน เพราะว่าถ้าไม่ล็อกไว้เนี่ย ตำแหน่งของมันจะผิดครับ อ่ะ ผมจะเลือกตรงนี้ทั้งหมดครับ เข้าทั้งหมดตรงนี้นะ แล้วก็ move มา ในระยะที่ทำได้ครับ สัก 800 เมตร เรียบร้อยครับ โอเค จากนั้นมาก็จะเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งครับ Sandbox นะ คลิกขวา แล้วก็เปิดเครื่องมือ Sandbox นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ Form Contour เรียบร้อยครับ ก็จะได้ contour มาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ย้ายตรงนี้ไปอีกนะครับ200 เมตร 400 เมตร 800 เมตร ไม่เป็นไร ต่อไปเรื่อยๆครับ ก็ตรงนี้เป็นข้อมูลของตัว ภูมิประเทศละ View Hidden Geometry นะครับดูในส่วนที่เป็นตัวถูกซ่อนไว้ face มันก็เป็นแบบนี้ครับ View Hidden Geometry นะครับ โอเค เราจะทำยังไงให้มันเป็น solid ครับ โอ้โห นี่คือแหม หลายคนคิด ผมก็ทำเหนื่อยเหมือนกันนะในการทำนะ คือการจะทำให้มันเป็นตัว 3D ครับ ที่เป็น3มิตินะอ่ะมาดู basic ก่อน ก่อนที่จะใช้ plugin นะครับ step ที่1นะครับ ให้เราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้มันอยู่ตรงนี้ ให้มันใหญ่กว่าตรงนี้ครับ แล้วก็ move ลงไปข้างล่างนะ จากนั้นนะครับ เรากดตรงนี้นะ ที่งานนี้นะครับ แล้วออกคำสั่งที่ชื่อว่า drag นะครับ drag ก็คือการ drag ลงไปที่พื้นครับ มันก็จะมีรอยตรงนี้อยู่ drag นะ กดชิ้นงานตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ drag มันจะมี face ตรงนี้ขึ้นมาครับเนี่ยตรงนี้ จากนั้นกดคำสั่งครับตรงนี้ยังลบ ลบ ลบ ลบให้หมดครับ โอเค จากนั้นครับ ชิ้นงานตรงนี้ครับ ให้เรา save ไว้ก่อนนะ แนะนำว่า save ไว้ก่อน คลิกขวานะ explode เพื่ออะไร เพื่อจะให้2อันนี้ตัดกันครับ จากนั้นกด P push pull ครับ ดึงขึ้นมา ปึ๊บ นี่เห็นไหม P push pull ดึงมาแบบนี้ แล้วตอนนี้ครับ ทั้งหมดจะตัดกันละเรียบร้อย อ่ะ ครอบจากขวามาซ้าย คลิกขวา erase เราก็จะได้ terrain ครับ เป็น3มิติทันทีครับ คลิกรัวครับ คลิกขวา make group ก็ลองดูครับ มีไหม Entity info เห็นไหมครับ ปริมาตรมาแล้ว และตอนนี้เราพร้อมที่จะนำไปใช้ในการทำ cut fill ได้แล้วนะครับ นี่คือหลักการง่ายๆในการทำงานครับ เนาะ ไอ้เส้นแบบปลอมตรงนี้ครับผมคลิกขวานะ explode ก่อน เส้นตรงนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เราค่อยซ่อนมันได้ วิธีการซ่อนแบบ basic เลยนะครับ ก็คือว่าให้กดตัวยังลบนะตัว eraser ตัว e และอ่านตรงนี้นะครับ control ค้างไว้ toggle soften smooth นะครับ ก็คือถ้าเรา toggle กด control ค้างไว้มันจะกลายเป็นทำให้ smooth แต่ถ้าการซ่อนเส้นครับ กด alternate ค้างไว้ alternate ไม่ใช่ shift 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 คือการ กดตัว e shift ค้างไว้ hold shift นะ แล้วก็ลากเส้นผ่าน ไม่ใช่ลากเส้นผ่านดิเอายังลบวิ่งผ่าน แบบนี้มันก็จะซ่อนเส้นให้เราครับ เส้นที่เราไม่อยากเห็นนะ ก็ซ่อนไปแบบนี้ ถ้าการ smooth ก็ smooth ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้ นี่คือ basic นะครับในการทำนะ make group ก็ได้แล้วครับภูมิประเทศสามมิตินะ โอเคนะครับ ก็จริงๆเราก็ทำมาแล้วแหละนะครับ ก็อันนี้คือการทบทวนให้ดูนะว่า อาจจะยาวไปหน่อย แต่เบื้องต้นก็คือหัวใจคือตรงนี้ชิ้นงานตรงนี้นะครับ ที่มีปริมาตรอยู่ ซึ่งจะนำไปใช้ในการทำ cut fill นะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองทำโดยวิธี plugin ดูนะว่าเป็นยังไงครับ